สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ช่อง Jaoying Tarot นะคะ วันนี้นะคะหญิงจะมาทำ Pick a card นะคะ ในหัวข้อที่ว่าแฟนใหม่ของคุณนะคะ เขาจะเป็นใครนะคะ เคยทำไปแล้วนะ แต่วันนี้อยากทำหัวข้อนี้อีกนะคะ โอเค วันนี้ทำทั้งหมดสองกองนะคะ กองแรกคือไพ่ใบนี้นะคะ อันนี้คือกองที่สองนะคะ หนึ่ง สอง นะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มที่กองแรกก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ โอเค ไปดูกันว่า คุณนะคะอาจจะอยู่ในลัคนาราศีอะไรนะคะคุณอาจจะอยู่ในลัคนาราศีเมษนะคะ ราศีพิจิกนะคะ หรือว่าชาวธาตุลมก็ได้นะคะ เมถุนตุลกุมนะคะ มีเมษพิจิก เมถุนตุลกุมนะคะ ที่เด่นๆออกมา หรืออาจจะเป็นลัคนาราศีอื่นก็ได้นะคะ ทีนี้นะคะมาดูว่าตัวตนของคุณตอนนี้นะคะ เป็นยังไงบ้างนะคะมีเด็กถือดาบนะคะมีสองไม้เท้านะคะ มี The Lovers นะคะ มีแปดถ้วยนะคะ แล้วก็มีหนึ่งไม้เท้านะคะ โอเค ตัวตนของคุณตอนนี้นะคะ หญิงมองว่าคุณอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างระวังตัวในเรื่องของความรักก็ได้นะ แบบเหมือนกับอาจจะเคยเจ็บมาหรือว่ามันมีแปดถ้วยขึ้นมาด้วยบางคนเนี่ยอาจจะเพิ่งเลิกกับแฟนมานะคะ หรือว่าอาจจะเพิ่งเป็นโสด อาจจะเพิ่งหันหลังให้กับความสัมพันธ์มานะคะ ตอนนี้คุณค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์นะ แบบคุณอาจจะดูดีขึ้น สวยขึ้น หล่อขึ้นนะคะ อาจจะดูแลตัวเองมากขึ้น แล้วมีแต่คนอยากจะเข้าหาคุณนะคะ คุณดูมีเสน่ห์เป็นพิเศษ แต่หญิงรู้สึกว่าตอนนี้แบบอาจจะโสดเนื้อหอมก็ได้นะ อาจจะเพิ่งเลิกกับแฟนมานะคะ และตอนนี้ดูเหมือนว่าคุณจะ move on ได้แล้วด้วยนะ ดูเหมือนว่าคุณจะแข็งแรงขึ้น move on ได้แล้วนะคะ แล้วก็พร้อมที่จะเริ่มต้นกับชีวิตใหม่ๆ กับทุกเรื่องนะคะ เพราะเป็นหนึ่งไม้เท้านะคะ หรือว่าหรือว่าบางคนตอนนี้อาจจะมุ่งเน้นอยู่กับการทำงาน อาจจะเพิ่งได้งานใหม่ หรือว่าอาจจะได้โปรเจกต์ใหม่ๆนะคะ ที่ทำให้คุณมี passion ในการใช้ชีวิตมากขึ้นนะ หญิงรู้สึกว่าพลังงานคุณนะค่อนข้างโอเคนะคะ ถึงแม้ว่าพลังงานจะเป็นออกแนวที่แบบมีปัญหาเรื่องของความรักเนาะ พอแปดถ้วยเนี่ยอาจจะเป็นคนที่แบบไม่ค่อยมีความรักเข้ามาทักทาย หรือว่าอาจจะเป็นคนที่ผิดหวังกับความรักบ่อยๆอย่างนี้นะคะ ทำให้คุณอาจจะกลัวในเรื่องของความรัก มันไม่ใช่ความกลัวมันคือการระวังนะคะ คือเหมือนกับคุณอาจจะระแวดระวังในการคบหาคน หรือว่าอาจจะระแวดระวังในการที่คนจะเข้ามาหาคุณ คุณรู้สึกแบบระวังตัวมากขึ้นนะคะ ดูคนลึกมากขึ้นประมาณนี้นะคะ แล้วก็ตอนนี้สิ่งที่มองเห็นได้ชัดคือในเรื่องของการงาน การทำธุรกิจของคุณกำลังจะไปได้ดีนะคะ บางคนเนี่ยได้โอกาสใหม่ๆเข้ามาในชีวิตนะ อาจจะเริ่มโปรเจกต์ใหม่นะคะ เริ่มงานใหม่หรืออาจจะมี passion กับสิ่งใหม่ในชีวิตเกิดขึ้นนะคะ พลังงานค่อนข้างโอเคนะคะ แล้วก็ตอนนี้ถ้าเกิดว่าตัวตัวตนคุณนะคะ อาจจะแบบ ไม่มีใครเข้ามาจีบนานแล้ว เงียบมานานแล้วนะคะ ไม่ไม่มีแบบ ไม่ได้มีคนเข้ามาทักมาทายมาจีบมาคุยอะไรอย่างเงี้ยนะ ตอนนี้กำลังจะดึงดูดคนเข้ามาหาคุณเยอะแยะมากมายเลยนะคะ เพราะ The Lovers เนี่ยเป็นไพ่ของการที่คุณสามารถที่จะเลือกได้นะคะ คุณกำลังจะมีตัวเลือกเข้ามาเยอะมาก แล้วก็ขอให้เลือกดีๆแล้วกันนะคะ ช่วงนี้คุณอาจจะแบบมีเสน่ห์เป็นพิเศษนะคะ โอเค ทีนี้มาดูว่า แล้วคนที่จะมาเป็นแฟนใหม่ของคุณน่ะนะคะ เขาเขาเป็นใครนะคะ หญิงเลือกกองนี้นะ หญิงเดี๋ยวหญิงขอดู พลังงาน ว่าเขาจะเป็นใครนะคะสิบเหรียญนะคะ โอเค เดี๋ยวหญิงขอเปิดไพ่ก่อนเนาะ ไพ่ใบแรกเป็นสิบเหรียญนะคะ ทำไมไพ่หญิงแบบสลับแบบนี้ หนึ่งเหรียญนะคะ พลังงานใหม่ๆมาแล้วนะคะทุกคน The High Priestess นะคะเด็กถือเหรียญนะคะ The Fool นะคะ โอเค คนที่จะเข้ามาเป็นแฟนใหม่ของคุณนี้นะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่เคยเคยผ่านการมีครอบครัวมาแล้วนะคะหนึ่งนะคะ หรืออาจจะไม่เคยมีก็ได้นะ แต่เขาจะเป็นคนที่อาจจะมีวุฒิภาวะแล้วนะคะ เป็นผู้ใหญ่แล้วนะคะ อาจจะทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ หรืออาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างมีฐานะนะคะ มีฐานะมีทรัพย์สินเยอะนะ เพราะเป็นสิบเหรียญนะคะ แล้วก็มากับหนึ่งเหรียญด้วยนะคะ คือแบบเด่นอาจจะเป็นคนมีฐานะนะคะ เป็นคนรวยนะคะ คนรวยที่จะเข้ามาจีบคุณนะคะ ที่จะเข้ามาเป็นแฟนคุณเนี่ยนะคะ แล้วก็คุณเจอกันครั้งแรกคุณจะรู้สึกประทับใจทันทีนะคะ เจอกันปุ๊บคุณจะรู้สึกว่าแบบคนนี้ใช่อ่ะ แต่คือคุณอาจจะไม่ได้รู้สึกชอบใครมาเป็นปีแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะ หรือบางคนอาจจะเพิ่ง move on จากมาจากแฟนเก่าแล้วรู้สึกว่าแบบเออมันยังไม่พร้อมที่จะเปิดใจ แต่คุณเจอคนคนนี้คุณจะเปิดเองอัตโนมัติเลยนะคะ คุณคือแบบประตูห้องในหัวใจคุณจะเปิดแง้มออกมาเลยนะคะ คือแบบไม่ได้ตั้งใจอ่ะ แต่มันเปิดเองนะคะ ซึ่งแบบหญิงชอบโมเมนต์นี้มากเลยนะ แบบคือเราไม่ได้ตั้งใจแต่ว่าเราชอบอะไรอย่างเงี้ยนะคะ The High Priestess ออกมาบอกอะไรนะคะ อย่างจะบอกมาบอกบอกมา อยากบอกว่าออกมาบอกว่าคล้ายๆคุณเลยนะ คุณก็มี The Lovers นะเขาก็มี The High Priestess นะคะ คือต่างคนต่างมีเสน่ห์นะคะ เป็นคนที่ ดึงดูดคนเข้ามาหาตัวเองเยอะมากนะคะ แต่ว่า คนนี้นะคะเขาน่าจะเป็นคนที่เก่งระดับหนึ่งนะคะ เป็น The High Priestess เนี่ยเป็นคนคนคนเก่งนะอาจจะเป็นครูบาอาจารย์นะคะ เป็นแบบหรืออาจจะเป็นคนที่แบบให้คำปรึกษาคนอื่นอะไรเงี้ยนะคะ หรืออาจจะเป็นคนที่ เหมือนกับทำเป็นหมอดูอย่างนี้ก็ได้นะคะ เพราะว่าเป็น High The High Priestess นะก็เป็นคนที่มีความรู้ เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเก่ง แล้วก็เป็นคนที่แบบ ลึกลับพอสมควรนะคะ คุณอาจจะมองเขาไม่ค่อยออกในบางครั้งนะคะ อาจจะเป็นคน introvert นะคะ มีโลกส่วนตัวสูงอย่างนี้นะคะ แล้วก็ แต่จริงๆ แล้วเขาเป็นคนที่แบบเหมือนกับว่ามีวาทศิลป์นะ เจรจาเก่งนะคะ พูดเก่ง คือพูดโน้มน้าวจิตใจคนเก่งนะคะ มีในเรื่องมีดีในเรื่องของวาทศิลป์นะคะ แล้วก็เป็นคนที่ ไม่ค่อยไม่ค่อยโกรธใครง่ายนะคะ เป็นคนใจดีนะคะ เป็นคนใจเป็น The Fool นะคะ เป็นคนไม่ค่อยถือสาใครนะคะ เป็นคนที่ชอบในเรื่องของดนตรีและเสียงเพลงนะ เป็นคนแบบอารมณ์ดีตลอดนะคะ ไม่ค่อยโกรธใครนะคะ ไม่ค่อยโกรธใคร เป็นคนที่ หน้านี่อาจจะแบบยิ้มมาเลยนะคะ เป็นคนที่ไม่ค่อยโกรธใคร มีแต่ไพ่ที่แบบดีนะ โดยเฉพาะในเรื่องของจริงๆ ถ้าเขาไม่ได้เป็นคนที่รวยนะคะ อาจจะเป็นคนที่แบบเหมือนกับว่าฐานะการเงินหรือว่าการงานของเขามั่นคงแล้วนะคะ ไม่ได้ไม่ได้อยู่ใน อารมณ์ที่แบบมาช่วยกันสร้างอะไรเงี้ยค่ะ ต่างคนอาจจะต่างมีมาแล้วมาพร้อมที่จะมีครอบครัวด้วยกันนะคะ โอเค ทีนี้มาดูว่าคุณกับเขานะคะ จะคบกันได้นานไหมนะคะ Six of Swords นะคะ Five of Swords นะคะ ห้า ห้าดาบ Two of Pentacles นะคะ Five of Pentacles นะคะ Four of Chalice นะคะ คุณจะคบกับเขาได้นานไหมหญิงอยากจะบอกว่าคบได้นานอะ ได้นาน แต่ว่า มันจะเป็นอารมณ์ที่แบบ อารมณ์ที่แบบไม่ได้สุขตลอดเวลา คุณกับเขานะ อาจจะมี ความคิดเห็นที่แตกต่างกัน เป็นแบบอะไรที่แบบมองมุมมองคนละมุมมองนะ ความเข้ากันได้เนี่ยน้อยมากนะคะ แต่ข้อดีคือคุณรักกันนะคะ ข้อดีคือคุณนะเจอกันปุ๊บรู้สึกว่าใช่นะคะ แต่นิสัยคุณอาจจะคนละขั้วเลย คุณอาจจะเป็นคนแบบคนหนึ่งอาจจะชอบอ่านหนังสือ คนหนึ่งอาจจะชอบฟังเพลงเสียงดังอย่างนี้นะคะ หรือคนหนึ่งอาจจะชอบคิดในเรื่องของการเงินการลงทุน อีกคนนึงชอบคิดเรื่องการท่องเที่ยวอย่างเดียวอะไรอย่างนี้นะคะ คือเป็นแบบอะไรที่แบบไม่ค่อยเข้ากันนะ แล้วเป็นคนอีโก้สูงทั้งคู่นะคะ เป็นอะไรที่ไม่ค่อยเข้ากันเลยนะคะ พ่อแง่แม่งอนบ่อยมากนะคะ แบบเหมือนกับ ติดติดขัดขัดนะคะ ในความสัมพันธ์เนี่ย แต่คือคบกันได้นานไม่เลิกกันสักทีนะคะ มีบางอย่างไม่ได้อย่างใจแต่ก็อดทนนะคะ อดทนกันไปนะคะ ทีนี้นะคะแบบ แล้วก็หญิงรู้สึกว่าแบบกองเนี้ย คือต่อให้โกรธกันยังไงอ่ะ คุณก็ไม่เลิกกันนะคะ มันมีหกดาบขึ้นมาเป็นไพ่ใบแรกนะ แบบเหมือนกับ เดี๋ยวพอหายโกรธนะก็ก็กลับมาคืนดีกันได้อีกนะคะ ให้โอกาสกันใหม่อะไรเงี้ยนะคะ เป็น เป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนจะเหนื่อยนะ แต่ไม่ปล่อยมือกันอะไรเงี้ยนะคะ มีโอกาสที่จะคบกันได้นานมากนะคะ แต่ก็แบบ มันไม่ได้ราบรื่นนะคะ มันแบบเหมือนกับจะต้องต่อสู้อุปสรรคกับ ในเรื่องของนิสัยส่วนตัวของอีกฝ่ายหนึ่งเหมือนกันนะคะ ทีนี้นะคะมาดูว่าแล้วบทสรุปนะคะ มันจะลงเอยกันไหมนะคะ หรือว่าคุณจะคบกันได้แบบสักระยะหนึ่งแล้วเลิกกันไปนะคะ Seven of Chalice นะคะ หรือว่าเจ็ดถ้วยนะคะ Queen of Chalice นะคะ Queen ถือถ้วยนะคะ The Magician นะคะ The Wheel of Fortune นะคะ หนึ่งดาบนะคะ โอเค แล้วหน้าไพ่นะก็คือแบบ ความสัมพันธ์นี้มันอาจจะเหนื่อยจริงๆนะ แต่สุดท้ายแล้วคุณทั้งคู่แบบ มีแนวโน้มที่จะได้รับชัยชนะนะคะ เพราะว่ามี The Wheel of Fortune ขึ้นมาเนี่ยคุณอาจจะเป็นเนื้อคู่กันนะคะ เป็นเนื้อคู่กันแบบต่างคนอาจจะเคยแบบ เออเหมือนกับผ่านร้อนผ่านหนาวมาแล้วนะคะ เรามาเจอกันในช่วงจังหวะที่มันใช่นะคะ แล้วก็สามารถที่จะเอาแบบเหมือนกับชนะอุปสรรคต่างๆไปได้นะคะ เอานิสัยส่วนตัวอารมณ์ทะเลาะกันแล้วแบบกว่าจะเคลียร์กันได้แต่สุดท้ายลงเอยกันได้นะคะ มีหนึ่งดาบ เป็นไพ่ดาบใบเดียวที่ดีนะคะ ที่ขึ้นมานะคะ มีโอกาสลงเอยกันสูงนะคะ เพราะว่า คุณเหมือนกับคุณสองคนทั้งคู่จะใช้ปัญญานะในการแก้ไขปัญหาแต่ละรอบนะคะ คือมี The Magician นะเป็นไพ่ผู้วิเศษนะคะ คือแบบสามารถแก้ปัญหาแต่ละครั้งที่มันเกิดขึ้นอ่ะ ผ่านไปได้ผ่านไปได้แล้วสุดท้ายก็แบบก็ลงเอยกันนะคะ มีโอกาสลงเอยกันสูงมากนะคะ โอเคทีนี้นะคะมาดูไพ่คำแนะนำเพิ่มเติมนะคะ Finance and Career นะคะ โอเค เหมือนที่หญิงบอกเลย คือบางคนเนี่ยอาจจะแบบคิดแต่เรื่องการลงทุน การงาน การเงินอะไรเงี้ยนะคะ ให้ความสำคัญกับตรงนั้นมากกว่า แต่บางคนอาจจะแบบอีกฝ่ายหนึ่งอาจจะคิดแต่เรื่องเที่ยวอะไรเงี้ยนะ หรือบางคนอาจจะยุ่งอยู่กับงานนะคะ อีกฝ่ายอาจจะยุ่งกับงานหรือต่างคนอาจจะยุ่งเกี่ยวกับงานนะคะ แบบไม่มีเวลาอะไรเงี้ยนะคะ Religious factor เหมือนที่หญิงบอกปะ คือคุณไม่ค่อยเข้ากันน่ะนะคะ คุณแบบเข้ากันไม่ค่อยได้ คุณมีความแตกต่างกัน คุณมีทัศนคติต่างกันนะคะ หรือบางคนอาจจะคบกับต่างชาติก็ได้นะคะ เหมือนกับภาษาต่างกัน ทัศนคติไม่เหมือนกันคนละศาสนาอะไรเงี้ยนะคะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็คือเข้ากันได้นะคะ Keep an open mind นะคะ เนี่ยเขาบอกชัดเจนเลยนะไพ่แบบนี้บอกว่า your soulmate may differ from your usual type and expectation นะคะ คือแบบบางทีคนที่คุณแบบคาดหวังมากๆเนี่ยนะคะ มันอาจจะไม่ได้เป็นแบบนั้นนะคู่คุณอย่างสมมติว่าคุณอยากได้คนใจเย็นแบบตามใจคุณทุกอย่างเนี่ยนะคะ มันอาจจะไม่ใช่แบบนั้นนะ คุณอาจจะต้องฟาดฟันกันนะในเคสนี้นะคะ หรือว่าคุณอาจจะชอบคนที่แบบเออเอาใจคุณเยอะๆนะคะ แบบช่วยคุณทำงานบ้าน คุณอาจจะได้แบบอีกอย่างหนึ่งมานะคะ เพราะว่าแบบอย่างเขามีเงินอย่างนี้ใช่ไหม เขาอาจจะแบบให้เงินคุณแล้วทำให้คุณจัดการไปเอง อาจจะไม่ได้มีโมเมนต์มาช่วยกันหั่นผักอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อาจจะคนละอย่างกับที่คุณแบบคุณคาดหวังอะ แต่ไพ่ก็แนะนำให้คุณเปิดใจนะคะ Open mind คือแบบว่า คือก็ต้องยอมรับนะคะ ว่าถ้าเรารักเขาก็พอหยวนหยวนกันได้ก็หยวนหยวนกันไปนะคะ ไม่มีใคร perfect นะคะ โอเค อีกสักชุดสิเอาเดี๋ยวนะ โอเค perfect timing นะคะ คุณกับเขาอาจจะมาเจอกันในเวลาที่ใช่นะคะ เอ่อ อย่างเช่นคุณน่ะ ไพ่เปิดขึ้นมาคือตัวคุณอาจจะเพิ่งเลิกกับแฟนอย่างเงี้ยใช่ไหม เขาก็อาจจะเพิ่งเลิกกับแฟนแล้วคุณแบบมาเจอกันในเวลาที่มันใช่นะคะ แล้วคุณก็รู้สึกว่าแบบเขาเป็นคนที่ใช่แล้วคุณก็คือคนที่ใช่สำหรับเขาเหมือนกันนะคะ Yes คนนี้แหละนะคะ ที่อาจจะเป็นคำตอบของคุณนะคะ คนแบบคนใหม่ๆที่กำลังจะเข้ามาเป็นแฟนใหม่ของคุณเนี่ยนะคะ ถึงมันจะลุ่มๆดอนๆบ้างนะคะ ความสัมพันธ์แต่คือคุณรักกันอะถ้ารักกันนะคะ อุปสรรคใหญ่แค่ไหนอะมันก็ผ่านไปได้นะคะ ยกเว้นว่าไม่ได้รักกันแล้วแค่นั้นเองนะคะ โอเค อันนี้ก็เป็นกองแรกนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ โอเคสำหรับกองที่สองนะคะ ใครที่เลือกไพ่ใบนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่า คุณนะคะอาจจะอยู่ในลัคนาราศีอะไรนะคะ คุณนะคะอาจจะอยู่ในลัคนาราศีกุมนะคะ ราศีกุมอีกแล้วนะคะ แล้วก็หรือว่าชาวธาตุลมอีกแล้วนะคะ เมถุนตุลกุมนะคะ มีกุมกับเมถุนตุลกุม มีเมถุนตุลกุมนะคะ เด่นๆนะคะ โอเคทีนี้นะคะมาดูว่าตอนนี้นะคะ ตัวตนของคุณนะคะเป็นยังไงบ้างนะคะ ตอนนี้หญิงอารมณ์ดีมากเลยเพราะว่าฝนตกนะคะ ฝนตกแล้วอารมณ์ดีคือแบบไม่ได้ไปไหนด้วยไง อากาศเย็นนะเนาะโอเค เก้าเหรียญ ว้าว พลังงานดีมากเลยอะ สวยและรวยมากนะคะบางคนอาจจะหล่อแล้วก็รวยมากนะคะ สวยแบบ สวยแบบเลอค่า เอ้ยไม่ใช่ โสด โสดแบบเลอค่า โสดแบบไร้ที่ตินะคะ โสดแบบมีทุกอย่าง โสดแบบรวยนะคะ เป็น energy ที่แบบ ไม่มีแฟนก็ได้อะไรเงี้ยนะคะ อัศวินถือไม้เท้านะคะ เหมือนชีวิตคุณกำลังก้าวหน้า เหมือนก็คุณกำลังแบบ transform ไปสู่สิ่งที่ดีกว่าสิ่งที่เคยเป็นนะคะ Queen of Swords นะคะ มองเห็นถึงความ strong อะนะคะ strong ในการที่จะอยู่คนเดียว ในการที่จะจัดการกับปัญหาชีวิตรักหรือว่าชีวิตการดำเนินชีวิตหลายๆอย่างนะ เป็นคนเก่งนะ คุณพร้อมสู้ทุกอย่างนะคะ หรือคุณอาจจะกำลังลุยอยู่กับโปรเจกต์ที่คุณถืออยู่ในมือก็ได้นะคะ พลังงานค่อนข้างที่จะดีนะคะ พูดยังไม่ทันขาดคำ ห้าไม้เท้านะคะ บางคนอาจจะอยู่ในช่วงที่ต้องแบบ จะต้อง strong จะต้องแข่งขัน จะต้องแย่งชิงกับงานที่คุณดีลอยู่ อาจจะต้องแย่งลูกค้ากันเลย อาจจะต้อง active มากๆนะคะบางคนทำโปรเจกต์โปรเจกต์หนึ่งแล้วแบบจะต้องรีบ จะต้องแบบจัดการให้ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ อยู่ใน energy ที่โอเคนะ สิบดาบนะคะ energy สวยและรวยมาก แต่ก็คือเหนื่อยมากเช่นเดียวกันนะคะ <laughs> มีสิบดาบขึ้นมานะคะ คุณอาจจะเหนื่อยอยู่กับปัญหารักที่จบไปแล้วนะคะ สิบดาบ หรือว่าอาจจะเหนื่อยกับการทำงานของตัวเองนี่แหละนะคะ เพราะว่าแบบดูคุณแบบลุยเหมือนกันนะ ลุยเพื่อที่จะแบบเหมือนกับไปทัชอะไรสักอย่างหนึ่งที่คุณตั้งเป้าหมายเอาไว้นะคะ ซึ่งคุณทำได้ได้ด้วยนะ แต่มันเหนื่อยนะคะ มันเหนื่อยนิดนึงนะคะ energy ทีนี้นะคะมาดูว่า แล้วก็เหมือนกับระวังเรื่องสุขภาพด้วยนะคะ เป็นไพ่สิบดาบขึ้นมาเนี่ย เป็นไพ่ผ่าตัดใหญ่นะคะ บางทีคุณอาจจะแบบ เกิดอุบัติเหตุนู่นนี่นั่นก็ได้นะคะ อืม ระวังเรื่องของกระดูกนะคะ กระดูกแบบกระดูกสันหลัง การปวดหลังนะคะ ปวดคออะไรอย่างเงี้ยนะคะ โอเค ทีนี้มาดูว่า แฟนคนใหม่ของคุณนะคะ เขาจะเป็นใครนะคะ อัศวินถือเหรียญ ไฮโซ เป็นสายเปย์ที่แท้ทรูนะคะ สิบไม้เท้านะคะ เด็กถือไม้เท้านะคะ โอ้ สองถ้วย พลังงานดีจังเลยอ่ะ โอ๊ย ขอโทษนะคะ The Lovers นะคะ แฟนใหม่ของคุณเป็นใครนะคะ เขานะคะน่าจะเป็นคนที่ หน้าตาดีนะคะ หน้าตาดี ผิวอาจจะออกขาวหรือสองสีนะคะ อาจจะเป็นคนที่ทำงานหลายอย่าง ทำธุรกิจหลายอันนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นเจ้าของโรงงานนะคะ หรืออาจจะทำแบบ ธุรกิจที่มีพนักงานเยอะๆนะคะ ความรับผิดชอบของเขาเยอะมากนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ต้องเดินทางบ่อยๆนะคะ ต้องเดินทางบางทีข้ามจังหวัดข้ามประเทศนะคะ ข้ามน้ำข้ามทะเล คือเป็นคนเดินทางตลอดนะคะ เป็นคนที่เดินทางบ่อยมากนะคะ แล้วก็คนคนนี้นะคะ มีสัญญาณว่าเขาน่าจะเป็นคู่แท้ของคุณนะ คุณเจอเขาคุณอาจจะไม่ได้เลิกกันอีกแล้วนะคะ คุณอาจจะพบเจอเขานะคะ เป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆ เป็นคนมีรูปร่างหน้าตาดีนะคะ เป็นคนที่คนเข้าหาเยอะนะคะ คุณเจอเขาอ่ะไม่แทบไม่ต้องพูดอะไรเลยนะคะ แบบ ใจตรงกันโดยอัตโนมัติ คล้ายๆกองแรกแต่อันนี้มันจะเป็นแบบ มันเป็น feeling โรแมนติกอะนะคะ มันอาจจะแบบ งงๆว่าแบบเออทำไมเราคิดถึงแต่เขา หรือบางทีเขาก็อาจจะงงๆว่าคิดถึงแต่เรา คือ คือแบบเหมือนกับจิตวิญญาณของการเป็นคู่กันนะคะ มันแผลงฤทธิ์ กามเทพแห่งสอนนะคะ แล้วที่สำคัญนะ เขาเป็นคนที่แบบ เขาเป็นสายเปย์นะคุณแบบเนี้ย เขาเป็นอัศวินถือ เหรียญนะ อาจจะเป็นคนที่ชอบในเรื่องของการลงทุนด้วยนะคะ เป็นคนชอบในเรื่องของการลงทุน การแบบ การเล่นหุ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าจะเป็นคนที่คิด เรื่องเงินเนี่ยเป็น เป็นเรื่องหลักนะคะ คือเขาชอบ เขาชอบหาเงินชอบตัวเลขอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็แบบ เปย์จ่ายไม่อั้นนะคะ ให้กับคนที่เขารักนะคะ อย่างเช่นคุณนะคะ โอเค ทีนี้นะคะ มาดูว่าคุณกับเขาเนี่ยจะคบกันได้นานไหมนะคะ สิบถ้วยทุกคนทำไมดีอ่ะ คุณอาจจะแต่งงานกับคนคนนี้นะกองนี้ทำไมน่ารักอ่ะ ไม่เหมือน energy กองแรกเลยอ่ะ แปดดาบนะคะ King of Swords นะคะ King ถือดาบ ห้าถ้วยนะคะ ห้าเหรียญ คุณคบกันได้นานไหมนะคะ หญิงมองว่าคุณน่าจะคบกันได้นานนะคะ มีโอกาสที่จะลงเอยด้วยการแต่งงาน การมีครอบครัว มีลูกมีเต้ากันนั่นแหละ แต่ภายใต้ของการที่คุณคบกันได้นานเนี่ยนะคะ มันเหมือนกับมีปัญหาตลอดเหมือนกันนะ มีปัญหาคล้ายๆกองแรกเลยนะคะ คือบางทีปัญหาที่มันเกิดขึ้นก็เป็นปัญหาที่แก้ไม่ได้ด้วยนะคะ อย่างเช่นว่าเขาอาจจะไม่เป็นคนที่ไม่ค่อยมีเวลาให้เขาต้องเดินทางตลอดเวลานะคะ พอจะอยู่ด้วยกันแบบอาจจะแบบสักแบบไม่กี่วันนะเขาต้องไปอีกแล้วนะคะ จะเป็นอย่างเงี้ยตลอดนะคะ จะเป็นอย่างเงี้ยต้น แต่คุณก็ไม่เลิกกันนะ อาจจะแบบแค่งอนกัน หรืออาจจะแบบ ไปอยู่จุดที่มันสมบูรณ์ที่สุดน่ะไม่ค่อยบ่อยนะคะ อย่างเช่นแบบอยู่คบพ่อแม่ลูกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าคุณอาจจะต้องเดินทางไปกับสามีแล้วลูกคุณอยู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ โดยรวมแล้วก็คบกันได้นานนะคะ คุณสามารถแต่งงานแล้วก็ลงเอยกับคนคนนี้ได้เลยนะคะ อืม บ่อยครั้งนะที่คุณอาจจะแบบ ผิดหวังเสียใจกับความรักครั้งนี้นะคะ เพราะว่ามันเป็นอะไรที่เป็นปัญหาที่เป็นเป็นแปดดาบอะบางทีมันแก้มันแก้ไม่ได้นะคะ เขาอาจจะแบบต้องเดินทางไปต่างประเทศหลายเดือนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แบบต้องไปติดต่ออะไรอย่างเงี้ยนะคะ อืม หรือว่าคนนี้อาจจะเป็นชาวต่างชาติอยู่แล้วก็ได้นะคะ โดยเฉพาะชาวแบบเหมือนกับตะวันออกกลางอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ชาวแขกดูไบอะไรอย่างเงี้ยนะคะ จะเป็นแบบฝั่งโน้นก็ได้นะคะ โอเคทีนี้นะคะมาดูว่าแล้วบทสรุปคุณกับเขาเนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ขอดูบทสรุปอีกทีนะคะ สีไม้เท้าเขินทำไมไม่ได้เลือกกองนี้ เป็นไพ่แต่งงานอีกแล้วอ่ะทุกคนแบบ คุณกับเขาน่าจะเป็นคู่กันนะคะ เก้าถ้วยนะคะ บางคนอาจจะเคยผ่านการแต่งงานมาแล้วนะ หนึ่งเหรียญมั่นคงนะคะ สองดาบนะคะ หกถ้วยนะคะ โอเค อาจจะเป็นรักต่างวัยก็ได้นะคะ อยากจะบอกว่าคุณกับเขาเนี่ยนะคะ บทสรุปก็คือลงเอยกันนั่นแหละ ไม่ว่าคุณจะมีปัญหาแบบ หลายอย่างนะคะ ปัญหาเรื่องการสื่อสาร ปัญหาเรื่องของเวลา ปัญหาเรื่องของความไม่เข้าใจกัน ปัญหาเรื่องของการพูดกันแล้วมันไม่ลงตัวอะไรเงี้ยนะคะ แต่อยากจะบอกว่าสุดท้ายแล้วนะคะ คุณทะเลาะกันคุณก็กลับมาคืนดีกันทุกรอบ ทะเลาะกันก็กลับมาคืนดีกันใหม่ทุกรอบนะคะ มีหกถ้วยขึ้นมา แล้วคุณก็ลงเอยกันเฉยเลยนะคะ น่าจะเพราะว่าคุณมี energy ของการเป็นคู่กันด้วยนะคะ คุณคงได้แต่งงานกับคนคนนี้แหละค่ะ ลงเอยกับคนคนนี้นะคะ โอเค ทีนี้เราไปขอคำแนะนำแนะนำเพิ่มเติมนะคะ จากไพ่ Oracle นะคะ Codependency หญิงบอกแล้วคุณเลิกกันไม่ได้นะคะ Chemistry นะคะ มันเหมือนกับคุณ ถ้าคุณมีปัญหากันนะ คุณก็จะกลับมาหากันเหมือนกับ เป็นแม่เหล็กที่ดึงกันเข้ามาอีกอีกรอบหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทุกครั้งเลยนะคะ Stay optimistic about your love life นะคะ positive ไพ่บอกให้คุณคิดบวกนะ เกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้คือมันเป็นคู่ของคุณนั่นแหละนะคะ เป็นเนื้อคู่เป็นคู่แท้ของคุณนั่นแหละนะคะ มีอะไรก็ บางทีก็บางทีเส้นทางความรักมันอาจจะไม่ได้ราบรื่นเสมอไปนะคะ แต่เราก็สามารถที่จะ ประคับประคองมันไปได้นะคะ ขอให้คุณคิดบวกเข้าไว้นะ อย่างน้อยๆก็รักกันนะคะ โอเค ที่นี่ขออีกสักสำรับหนึ่งนะคะ Opportunity นะคะ เดี๋ยวคุณจะมีโอกาสได้เจอกับคนคนนี้แหละนะคะ ไม่ทางใดก็ทางหนึ่งนะ เพราะว่ามันเป็น general reading นะคะ Get more information นะคะ ทุกครั้งนะที่คุณแบบอาจจะมีปัญหากันนะคะ อาจจะทะเลาะกันเมื่ออยู่ในความสัมพันธ์แล้วเนี่ยนะคะ คุณจะต้องหันหน้าเข้ามาคุยกันนะคะ หันหน้ามาแก้ปัญหาช่วยกันนะคะ อย่าแบบอย่าประชดประชันกันแล้วหายไปเลยนะ คุณจะต้องแบบ เออกลับมาให้โอกาสกันเข้ามาแบบปรับความเข้าใจกันนะคะ มันจะเป็นทางออกให้กับความรักของคุณครั้งนี้นะคะ โอเค อันนี้ก็เป็นกองที่สองนะคะ ขอบคุณสำหรับ การติดตามรับชมนะคะ สำหรับใครนะคะที่อยากจะปรึกษาแบบ ส่วนตัวนะคะ มีค่าครูนะคะ ก็เดี๋ยวหญิงจะแปะ ไลน์ ไอ ดี ไว้ให้นะคะ เป็น ไลน์ แอดนะคะ แอด Jaoying Tarot นะคะ ก็จะมีค่าครูบอกนะคะ ถ้าแอดมาแล้วเนาะ แล้วก็สำหรับใครที่อยากเรียนไพ่ยิปซีนะคะ มีคิวอีกทีเดือนตุลาคมนะคะ เอ่อ อาทิตย์ที่สองขึ้นไปนะคะ แล้วก็ขอบคุณที่เข้าไปติดตามที่ TikTok ด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับวันหยุดนะคะ แล้วก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงไม่ติดโควิดนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ